ครับหลังจาก ผมได้ลงคลิปไปนะครับคลิปล่าสุด นะครับ เป็นคลิปขายส้มนะครับครั้งแรกของปีหกสี่นะครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองนะครับ เพราะว่าผมเริ่มขาย มื้อวานนี้นะครับวันที่สามมื้อนี้เป็นวันที่สี่นะครับตอนนี้กับเวลา ประมาณบ่ายสองโมงนะครับ บ่ายสองโมงสิบนาทีนะครับ ส้ม ส้มจีนของเฮากะ จะเบิดแล้วใส่คำว่าจะเบิดนะครับเพราะว่าเหลือถุงเดียวนะครับถุงสามโลนี่นะครับถุงเดียว นะครับพี่น้องกะ ขายนะครับมือว่านนี่ นะครับ ขายมือว่านนี่ได้ ได้เงินอยู่นะครับร่วมกับหมากกะทันเฮา นะครับทั้งส้มทั้งหมากกะทันนะครับ หมากกะทันสองถุงคือยังบอกพี่น้องนั่นแหละครับ กะได้เงินอยู่ สามพันเจ็ดนะครับสามพันเจ็ด ส่วนมือนี้กะ พอท่านได้นับนะครับมือนี้ นี่นะครับ ของวันนี้น่าจะพัน สองพันน่าสิได้อยู่สองพันกว่าบาทนะครับประมาณสองพันกว่าบาท สามพันเจ็ดครับสองพันกว่าบาท สามพันพุ่นละนะครับสองพันสามพัน นะครับประมาณนั้น นะครับผม ซึ่งนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็ตามที่เขาคำนวณนะครับหัก หักค่าน้ำมันนะครับค่ากินนะครับจะได้กำไรอยู่ประมาณพันหนึ่งพันบาทนะครับซึ่งผมลองคำนวณเบิ่งแล้วนะครับกะตรงตามเป้านะครับ ตรงตามเป้าเป๊ะๆเลยล่ะนะครับพี่น้อง นะครับตรงตามเป้าเป๊ะๆเลย นะครับก็ถือว่า ขึ้นอยู่นะครับขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของพี่น้องแต่ละคนนะครับถ้าเกิดว่า รายจ่ายหลายก็อาจจะบ่เพียงพอนะครับสองวัน สองวันหนึ่งพันบาทนะครับเพราะว่าตั้งแต่มือนี้เขาก็เสียไปแล้วมือนึงนะครับต่อให้ขายเบิดตั้งแต่ บ่ายสองนะครับก็เสียไปแล้วมือนึงที่จังหวานะครับ นี่นะครับเงินของมือนี้ของเขานะครับ ใบห้าร้อยสองใบแล้วก็ อันนี้ห้าร้อย อันนี้ห้าร้อย อันนี้สองพัน ห่วย แม่นบ่ พัน สองพันนะครับ นี่ประมาณสองพันกว่าบาท นะครับผม ก็มีใบพันใบพันใบหนึ่ง นะครับเอาใส่กระเป๋าตังค์ไปแล้วนะครับเพราะว่าใบใหญ่เขาใส่กระเป๋าตังค์ไว้นะครับ ก็สิได้อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับร่วมกับมือบ้าน สามพันเจ็ดร้อย นะครับ บวกลบคูณหาร ค่ากินค่าอยากนะครับที่มาขายของมือนี้ก็ สองมือไหมบ่แม่นมือนี้มือเดียว สองมือก็ได้อยู่ประมาณพันพอดีพี่น้องนะครับเที่ยวนี้พันพอดี เพราะว่าเขาก็บ่ได้มีหยังหลายนะครับมีแค่สมแค่สามสิบลังนะครับสมสามสิบลังแล้วก็ มักซิดา เฮ้ยบ่แม่นมักซิดาหมากพุทรา พุทรานมสดสองถุงถุงละสิบโล นะครับ คืนนี้นะครับคืนวันที่สี่มกรานะครับปีหกสี่ คืนนี้นะครับผมก็จะไปเอาของอยู่ตลาดเมืองทองอุดรนะครับอีกนะครับ กะตอนเช้านะครับคอยมาเบิ่งกันนะครับว่าจะได้หยังมาขายนะครับผม แล้วก็ จะเริ่มเริ่มบอกบอกว่าลงทุนจักบาทและขายได้กำไรจักบาท นะครับ เพื่อพี่น้องที่สนใจนะครับอยากเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม นะครับหรือว่าเฮ็ดเป็นอาชีพหลักเพื่อจะได้เป็น แนวทางนะครับ จะได้เอาไปปรับใช้นะครับพื้นที่ใดมีกำลังการซื้อหลายกว่าของผมนะครับก็จะได้ เพิ่มของบวกของขึ้นไปนะครับ กำไรแทนที่จะได้ หนึ่งพัน บาทนะครับอาจจะได้หลายกว่านี้นะครับคือจังผมมือนี้กับของเบิดเร็วโพดนะครับเพราะว่าบ่ายสอง บ่ายสองเฮาของเบิดแล้วนะครับ ของเบิดแล้ว คันมีของอีกจักน้อยนะครับ ขายไปฮอดจักหาโมงแลงนี่นะครับอาจจะได้ตื้มกันนะครับก็จะเป็นกำไรที่หลายขึ้นอยู่นะครับ ก็ เป็นการขายครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เลยขายครั้งแรกหลังจากหยุดปีใหม่ก็เลยบ่ได้ลงของหลายนะครับ ส่วนมืออื่นนะครับคาดการณ์ว่าจะ ก็สิใส่งบท่อเก่านะครับพี่น้องคิดว่าน่าจะใส่งบท่อเก่าประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วค่อยมาเบิ่งนะครับว่าจะได้หยังนะครับ นี่ครับ เหลือถุงเดียวนะครับกะกะว่าจะ เก็บกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่า อ่า อาจจะเอาไว้กินเองนะครับเหลือหนึ่งถุงเพราะว่าเขาได้แล้ว กำไร หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่จะขายกะ ให้คำนวณกำไรเอาไว้เลยนะครับ ว่าเขาต้องการ อ่าจะได้เงินมือละจักบาทนะครับจะได้เงินมือละจักบาท นะครับผม เพราะว่าถ้าเอาของตามทุนนะครับบางคนทุนนี่ลงเป็นหมื่นสองหมื่นจังซี่นะครับเกิดขายบ่เบิดนะครับสินค้าเฮามันก็สิแข่งกับเขาบ่ได้ จังส้มเขียวหวานนะครับคันล่องทิมไว้ มือที่สามจังซี่นะครับ ก็จะแข่งกับเขาบ่ได้คือจังร้านผมนะครับมือที่สามเนี่ยผมเอาของใหม่แหละ นะครับ เกิดมีอีกร้านนึงนะครับเขาขายเป็น ของเก่าของ ครบสามมือจังซี่นะครับ ยังไงก็สู่สินค้าที่เอาลงใหม่บ่ได้นะครับความสดนะครับความสดสู่สินค้าที่ลงใหม่บ่ได้ ก็ต้องขยันวิ่งวิ่งเอาของนะครับต้องขยันวิ่งเอาของนะครับอย่าตุนนะครับ ตุนบ่ได้นะครับพี่น้อง นะครับเฮาเบิ่งเลยว่าเฮาต้องการเงินมือละจักบาทนะครับจังของผมนี่ ขั้นต่ำผมตั้งไว้อยู่ประมาณนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันบ่ค่อยมีผลไม้นะครับ ก็ จริงๆแล้วกับมือละพันถูกนะครับพอจีพอจีอยู่ได้เพราะว่าเราทำงานสองคนนะครับ ทำงานสองคน นะครับผม ก็ขอจบคลิปนี้ไปส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันนะครับคลิปต่อไปนะครับ จะพาพี่น้องนะครับเอาหยังมาขายนะครับ ที่ใส่ทุนแล้วก็ได้กำไรหรือบ่ได้จังใดนะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับผมฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ